ก็ดีแล้วอีแม่จั่งสิได้กินดอกอัญชันแทนข้าว
เรื่องเราจะกินแต่ละบุงที่เก่า
<laughs>
ไม่ได้ก่อนเยอะตาหากเนี่ยหายเด้อ
ถ่ายคลิปก่อน
สบายดีท่านผู้ชม สบายดีพี่น้อง
เก็บผักแหวนให้
สบายดีพี่น้อง
เข้าไปกินข้าวนะเร็ว
วันนี้มาถงนา มาถงนา
บ่แม่นขาด
ยังดำหน้าอยู่เป็นบ่บ่หนานะ
ๆนายลูกเจ็ด
หัวหน้าบริดำนกจ้าหน้าลูกเจ็ดพุ่น
เออหน้าลูกเจ็ดผู้
อืม
สบายนะดัสนะ
โอ้ยยังบ่เออในนี่นะบ่นาเรา
ตั้งน้องหนกเตียนหมด
ทางไปน้อง
เอาลงไปในนี่
มาลูกกาละ
เออมาโลกา
โอกาส
ก็เรียกว่าอยู่แถวถง
อืมข้าวดอกอัญชันนี่เอ้ยในกูกินเบิ่งลองเบิ่งแหน่มันเป็นจังได
เจ้าว่าสีงามแท้
ให้เพิ่นขึ้นเบิ่งดู
เขาได้ยินแต่เขาเจ้าอันยังวะ
ครับ
มาเขาแซ่พี่บอย
รอเขามา
เอาครับ
มาถึงเวลากินข้าวกินน้ำแท้เดียว
ว่าคนมีบุญกัน
มาฮอดได้กินข้าวโลดพี่น้อง
ลงทางยังเขาว่าถือเวลาสิบ่
ลงเฮือนถึงลงเฮือนถึงเวลา
ถึงเวลา
อ้อมหมูแกงหน่อไม้ปิ้งหมู
โค้งนั่นกับท่าน
มาบ้านภูมิมาคำหลัดมาโพ้นทัน
โอ้ย
มาใส่ขยองก็ได้มาน่ะ
บ่มีน้ำมัน
ดวงดีมีบุญได้ไปขอ
มีน้ำมันบ้านเติมน้ำมันอยู่ด่าน
ดวงนี้มีบุญพอผ้าขาว
ดวงดีมีบุญอีกพ่อ
ดีมีบุญจ้า
สวัสดีพี่น้อง
ดีพี่น้อง
ยังอันนี้นะ
ผักไผ่
ไป
ดี
ก็ตามซื้อ
ก็ได้ว่า
บ้านเฮาบ่ได้มีกินนะได้เดี๋ยวนี้พักแววพักเวนอะไรนี่
ว่าของลงยา
บ้านเฮาลงยาลาย
โอเคได้แล้ว
มีแต่ขายาบ่
โอเคโอเค มันบ่ติงแล้วแมันบ่กระตุก
บ่สิมุนให้สิมุนให้สิมุนให้
โอ้โอ้
คนบ่กินแกงหน่อไม้นะ เลยนะคะมาเลย
อยากได้อยากเห็นเจ๊มา
อืมไม่ใหญ่นะมาโลกา มาโลกาได้นี่
ได้คนละจักหมัดแหละ
บ่จักลกเลยเลย
เลย
ไปไปตลอดบ่
ดอกอัญชัน
เลยเลย
อืม
เอาเอ้ยลองซีมเบิ่ง
นะ
เสพ
ซีเบิ่งแน่
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บเลย
บ่ได้ได้เวียกได้หาว่ากินเขา
คือแล้วก็ต้องกล้าโลดสอบบ่
เขาอยากได้เวียกว่า
แล้วลงโลกาสบเนาะ
นั่นล่ะ
ขณะเกี่ยวข้าวก็ยังว่าบ่มีเวียกก็ยังไม่โลกเกี่ยว
ตอนใหญ่ค่ะ
กินเขาแล้วจะได้ลง
มาลองเพลงแล้วเพราะว่าเกี่ยวข้าวต่อบ่
ใส่เกลือนำบ่
อืม
กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเที่ยงนา
ใส่ ใส่หอดน้ำมันผมบอก
พักแบบนี้ก็พักแบบพื้นบ้าน
อยากให้มันแดดอยู่ด้วยนี่สิให้ซาเอื้อยไปขาเฮา
พี่
ขาเฮาอยู่ในหมอนน่ะ
ได้เลย
มาดามเอื้อยจัดไปค่ะ
กันกินแล้วถึง
บ่ว่าเฮาเฮ็ด
พักไผ่
ปืนย่างกับขั้นรับปกติอย่างสี่ก็บ่ได้เมื่อดอกแมลง
อืมกิน
เราก็ได้
ปกติบ่จัง
ปกติแล้วว่าเขาจังบ่โทร
เอาเว้าเว้ายัง แล้วก็คือคนนั้นเว้าได้อยู่แล้วเนาะ
เอามาแต่ผมบ่
เว้าแล้วก็เว้าได้เบิ่งเนาะ
ก็มาจอด
ว่ามองบอกมาแล้วกันบ่เจ็บ
บ่
เป็นจังซี่
อืม
เป็นมันสิ ข้าวดอกอัญชัน
ท่านบ่บ่เจ็บบ่ปวดก็ว่าหมอหมอนั่น
บ่คือหอม หุงใส่หม้อแกงบะ
บ่หมอของเขาหมอให้ผ่า
ใส่เกลือบะ
หมูเนาะ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
อืม
ฉันไม่ใหญ่ซ้อนหุงแล้วหุงใส่หมอธรรมดา
อื
เอานะคะบ่หุงเฮาหุงบ่เป็น
ม เอ้านั่นแล้วเขาจังทามมันหอมคือหอมใส่
เอากระหุง
คือหอมคือหุงแสน
มันจะมอง
หอมดอกอันนี้บ่
ใส่หม้อแกง
แฮะ
มามาได้
หุงใส่หมอนั่นค่ะ
นั่นแหละ
นี่แหละบ่ได้กินแต่
เราบ่ได้
เลย
บอกมัน
เอาไปหาบ่
แกงหน่อไม้ค่ะ
เนี่ยกินมา ตักกินเท่านี้นะน้ำเขามา
จับไปไกลขึ้นมา
ไกลๆหนึ่ง
มันหอมคือหอมใส่อันหอมใส่หม้อแกง
ดอกอัน
อืมหุงใส่หม้อแกง
ตกหูเลยเนี่ยเขามาเลย
เอายับมายับมาเลยไม่ไกล
ตกหูเลยเนี่ย
บ่ตกหนังกันน่ะ
สาดกับบ่ปีปูอีก
อืมสามีของปู
แบ่งแกงมาเอื้อสิจับ
จับ
จับแกง หนัง
เด้อมองกินกินเด้อ
ปีกเอากับปีกมันมีมันนะปีก
หมาหูบ่
บ่
มากระโดดบ่
ซาเวอร์
มันจะเบื่อ
เป็นตะกินอีกแนวหนึ่ง
ผักไผ่ไปกินผักไผ่อีกแล้ว
เขาเจอได้
มันคือหยาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
เบิ่งให้กิน
พักไข่เข้าห้อง
เขาเจอได้ในคลิปตัวเจอกินแกงหน่อไม้บ้างตอนนั่งน้อย
ผักไผ่
หมากซุกเอาออกมาให้หมูอีก
เพชรสำคัญ
ๆกินอันนี้เลยเนาะจะกินอันนี้แล้วเนาะ
เพลงตัวได้เฮ้ย
หันมั่งบ่
เมื่อวานตัวยังแพงไอ้กินตูดเป็ดเถอะไอ้แพงตัว
ใส่น้ำตาใส่น้ำตาเองเลย
ผมสมจังน้อย
ใส่น้ำตา
รสชาติฝาดฝาดๆพี่น้องผักไผ่เนาะ
เออได้กินกับมันนี่เลยบ่ได้กินได้เถื่อ
ข้าวบ่มา
เพื่อนสาวมาดามสิมาเยี่ยมนี่บ่
ยังมาทันลงมามาทันมา
ท่านสิมาแล้วมาตอนนี้เด้อหนูเริ่มมาซอยลกหญ้าบ่แม่นสิมาตอนเขาเละบ่ได้นะไม่ไหวนะคะ
ไผ่
มาตอนเยียกละ
ตาละ
ระวังเวียง
เสือหัวมันมาสินี้ผู้ใส่แล้วเนาะ
แม่
ตอนที่ลงมาลกมองมาตอนนี้เราจะพาลกหญ้า
เศร้าบอกว่าทีนี้ไปไทยเหรอมาก็มาอยู่คนเดียวเลยแห่ปัวเข้ามาหา
ลงมาอยู่พอจะช่วยประทายฉันเลยหยุดซะก่อน
อันนี้แซ่บหอมผักแหวน
อืม
แม่มันได้สักเวน
งามไม่เอาเลยออกครับ
ลากเข้าไปมาสำสามารถให้กล้วยกิน
เอ้ามาช่วยกิน
อืมมันเพื่อกิน
สำมา
บักดำ
อืม
ของงานจักจะเสียยอดจากในใส่อันนั้น
บางคนกินก็สิเป็นพักประมาณนั้น
อืมไปเบิ่งว่ามีแต่ดีๆของเอเพิ่น
บ่ได้มีหอดยอด
มันเนี่ย
คนกินก็เป็นพัก
เพิ่นลงไปเอาหลุมเพิ่นเด้
ล่าเอาแบบมาทั้งเครือทั้งห้า
งามเนาะแต่สิลามา
มันยังมาทันขึ้นมาบองด
นะ มันดูว่าจะพาไปมันไปบ่ดอก
อืม รู้เอา ถูกแล้ว
ไปไทยนะเอาน้ำห้องไปนั่นเด้อไปหาออนซัน คือดัง
อืม ในห้องมีพาสปอร์ตพร้อมหรือบ่
อย่าเห็นนะแม่บาสนะ
บัตรกับบ่ทันมี
เดี๋ยวเรียกก่อน
เขาเจ้าเอาคอมเมนต์มาอยากจ้างจักเซล
ห้องแรกก่อนนะ
อืม
เมื่อได้สิไปเฮ็ดบัตรบอกถามเนี่ย
เอฟซี จักเลย มันห้อง
เป็นได้ถ้าไปเห็นว่าเพื่อนโตมา
เป็นอะไรล่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
จะลงเห็นในเมืองเฮาแม่นบ่
เอาคือไวแท้
เนี่ย
อ้าว
อืม
มีปัญหาผู้หนึ่งเลย
เอาเป็นได้เลย
อีแม่สอน
เป็นอะไร
เอาไม่เป็นหยัง
เครื่องรูดบ้านอะไรมันรูดแบบ
ผ่าน
เขางงว่าอีแม่สิเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
อัน
ก็เลย
เขาเขียนชื่อยากเขาสิใส่ท่าหรือใส่น้
ได้เลยเฮ้ยอ่ะ
อื
ำแล้วตัวนั้นซื้อก็
ม
ว่า
เลยคัดของวันนี้
อืม
ก็แล้วขึ้นมาแก้ไป
ถ้าเอามาจะได้มันจะไปใส่นางมันก็จบ
อืม
ยายก็อยู่ในหาดก็
แต่ที่ใส่น้ำมัน
โอ้
เอาห้องตำน้ำซื่อๆเนาะ
ย งงเลยเนาะ
อืมแต่ว่า คือที่มันก็ท่าออกเนาะ
อืม
อืม
มาแนมเบิ่งก็สิว่านาง
อืม
ห้องลูกห้องอีแม่อีแม่อยู่บ่
อืม
อ้าวลูกก็เอิ้นแม่
ลูกกับน้องอีเม่ก็
โอ้เมื่อนั่นน่ะไปท่าซบได้เขาบอก
แล้วก็สิเฮียน
อ่า
หมายท่าซบเดิมใหม่ยังเดิม
โกรธ
นางท่าซบได้ไหม
เดี๋ยว
บัตรเจใส่แดงมันคือปากแดงจะไหวอยู่สันบัตรประจำตัวมันนะ
เดี๋ยว
อยากมาอยู่อันนี้ก็จะตายเดียวให้กันในแม่ก็ได้
มันเป็นน้ำกล่องเนี่ย
คงหมักงามประเทศนั่นแหละ
เป็นน้ำกองเจ้าว่ะสิ
อืม
กับประจำตัวนู้นน่ะผมสั่นวีตัดเป็นเทิง บาสปอร์ตกับวีปลาลงลุมเอาตัวจริงเด้
ผักขะแยงนี่กันในหน้านี่บ่
ตัวจริงก็คือเลย
อืม
ซื้อบ่
มาเก็บมา
เขารอนำหน้าเขาเขาไปเห็นต้นพักกันยังก็โก
เฮาเรามีแต่ซื้อกับซื้อผักขะแยงกันยังได้ซื้อ
ยังหลายหลาย
เออตายพักกันยังก็สิดับแล้วว่ะ
มันมาอย่างนี้เนาะ
อืม
อืม
ข่อยไปอันอันนั้นเมื่อเราเก็บมาทงยาว
ถ้านี่ก็บ่ได้อย่างนี้ได้เดียว
ได้ซื้อ
บักใหญ่
นี่ละ
บ่สุอันพันแนว
ยางใหญ่เติบ
นึก
ต้อง
ยังก็บ่มี
เงินก็ออกยากอยู่บ่
ต้อง
นึกเงินก็ออกยากนี่เป็นแนวซื้อ
เงินเดือนของยา เงินร้อยเดียวก็บอกออกน้ำมัว
ขนาดเฮ็ดยังได้ซื้อมื้อน่ะ
อืมคำถามลงกันไหน
เอาทำท่าเอาลง
สุดเลยว่าเฮ็ดนะ
อืมเจ้ากระเม็นไปแบบมาให้กินแน่
เฮ็ดน่ะซื้อกินได้เลย
มันคือบ่ออกเลยบ่ปีนี้นะเฮ็ดนะ
อ๋ออยู่ไปทางบ่ว่าเลยเฮาบ่ทันพวกเขาเจ้าเยือง
โอ้ยคือจำ
คือจังสี่กับฝนตกแห้งฝนเนาะ
คันคือยายดาวน่ะได้เรา
เนาะ
จับหน้ามันได้
ไปแต่ตีสี่พุ่น
ตั้งมาเรื่อยหน่อยเนาะ
ใส่เอาน้ำมาให้แล้วนะ
แจ้งยังได้ไปเฮาบ่ทัน
ทุกคนไปหาเพื่อน
มาเกียงไว้ท่าแล้วเดี๋ยวนี้
ลงมาข้างล่างก่อนนะแล้วมึงไปกินหรอแกงนะ
บ้า
เฮ้ยเธอเลยบางอย่างนี่
กินนั่นแหละ เอาหน้ามานั่ง
กินบ่
นั่ง หน้ามันเอือ
น้ำมาแล้ว
เอาไปเลยไหมเขา
ไปจับ
เบิ่งเนาะ
พนักงานโลกาเขามันต้องกินลายนะ
ให้เรา อืม
พนักงานลูกกะต้องจับ
เออเป็นจ้า
บ่ได้กินข้าวเช้าอีกเด้อเฮ้ย
หน้าบ่
ใช้พลังงานเยอะ
ขั้นเก่าบ่จานอย่าแค่น
กินแล้วกาแฟแล้วแหละนะ
บ่กินข้าวเช้า
อืม
ลูกชายเจ้าเพิ่นก็ถ่ายคลิปเป็น
แต่พ่อจะก็ซื้อกาแฟเป็นห่อมันเนาะ
หมอขวัญเพิ่นนี่
บนนะ
อืม
ยังก็เฮ้ยเฮ้ยดำสั่ง
น้ำมันสาวมากินเขากินแต่กาแฟ
พี่น้อง
ทำไมพี่น้องฝนตกคนนะจ้ะ
อืม
พัวบ่เคยกินไปกินกาแฟมันขึ้นน้ำเบิ่งอัน
เอาการ
วันที่ก็หามอายุโทรไปแล้วมันน่ะเนาะ
หัวเนาะ
เดี๋ยว
โอ้
มันแห้งก็ได้พอ
ประเทศไทยมาเบิ่งเนี่ยวายกัน
ปูบูตายเฮ้ย
ถ่ายคลิป
ปูบูตาย
ถ่ายเองได้กล่อง
กิน
ถ่ายเองแล้วก็บอกเอง
มันดีดนอนตับ
มันน่าจะคลิปเดียวคือหมู่นั่นแหละ
นอนรับเพื่อของกินกาแฟน่ะ
อืม
นี่แต่ส่วนใหญ่บุกกลับไม่กินกาแฟ
สรุปแล้วอยู่เมืองลาวเขามีผู้เฮ็ดได้
เขาจะผู้ใดร้ายเดี๋ยวจะ
อืมว่า
ขึ้นได้ได้อันนี้
อร่อย
มันเป็นยาง
จะเป็นอะไรเนาะ
มันก็เป็น
ว่าหนายิ่งขึ้นไปตะแสบเลย
มันหักแซ่บอยู่แล้ว
แซ่บ
น่ะ
แล้วรอบไล่ปีอะไรจะกินอยู่ไทยมันมียาหาหยาบ่อยากบ่กล้ากิน
เพิ่นกิน
เฮาก็บ่ได้กินแต่เฮิงคือกันเก้าพักกระดอกกระเดียงน้ำ
มันกับพ่อ
พ่อน้ำหวยก็มาลวก
อืมผักกระเดียงเลย
ว่าพักกระเดียงก็คือดับอยู่
มันสีดับมันก็อยู่ป่าอยู่อัน
แต่แล้วแถวนาเฮาบ่มีจักนี้
อันนี้ที่แรกเราที่แรกเราไปเก็บหน้าลูกฮกเด้อผักกระแยงนะ
อันแต่เก้าอยู่หน้าโคกมันก็หลายผักกระเดียง
น้องเก้าคุณอยู่กับเรื่องที่คุณ
บอลทำไปดำน้ำกันเนาะบอลมันเจ็บท้องเด้
อืม
บ่
หลาย
ลูกบ่ติ้งนะมันนั่นเป็นยังเกาะ
มันเป็นยังมันเจ็บมันเมื่อยเหรอ
มันเหมือนแล้วมันบ่ติ้งมั้ง
พูดแล้วบ่
หืมเท่าเลยแหละเดาเองมันเป็นยังดอก
สาธุ
หากมันอันมันเมื่อยเวลาเขาเฮ็ดเวียกหลายเราไปเฮ็ดเวียกหลายอย่างนี้เราบ่ได้อยู่ซื่อๆมันบ่ติ้งบัดนี้มันเมื่อย
สองคือกันเลย
แล้วมันเฮ็ดให้เจ็บพร้อมได้ถ้ามันอยู่พิษท่าน่ะ เจ็บในท้องน่ะ
เจ็บแบบนั้น
เจ็บแล้วมันอยู่พิษท่าเรามีแต่
เจ็บที่จะได้ลูกเนี่ยนะ
เออมันสิออกค่ะแล้ว
มันจะ
อืม
ถ้าเราเฮ็ดเวียกหลายนะมัน
บอกเล่าอยู่ได้ว่านี่จะเห็นมัน
คันเราบ่หยุด
ได้มาผู้นี้
เราต้องอย่าเฮ็ดเวียกซะก่อนคันเราบ่หยุดหยุดแล้วออกแล้วมีแต่มันสิออกก่อนกำหนดค่ะแล้ว
เฮ็ด
จัก
มีแต่ให้เราพักผ่อนซะก่อน
ลูกก่าอยู่เฮ้ยลูกก็ไม่เหยียบเนี่ย
ค่ะ
เมื่อวานยกมือเดียว
บ่จ้องขามาทำหน่อยนะกัน
อืมบักหนังบักมัน
ท้อง
บักลูกหลานแล้ว
คนท้องนะเขาบ่ได้เฮ็ดเวียกหลาย
อืมมันเกินขนาดบางอะไรนะ
ใช่แล้ว
เพลงพัวจะสวยพัว
อืม
เจ็บก็โอ๊ตเอาเฮาน่ะป้าเลยค่ะ
อดแล้วอดบนมันมันสิออกแล้วบัดนี้
อืม
ลูกก้าเพราะว่าแบบเจอหาย
อืม
ลูกบ้า
ไปไหนเจ๊เอง
ก็เต้น่ะแหละมัน
ดีแล้วมันหนัก
ตัวเต
ข้าวท้องเปล่าท้อง
เครื่องเนาะ
อืม
กูลกมันง่ายอยู่เลยลกป้าลกป้า
คันลกซื่อๆใช่ได้เนาะย่างลายยังบ่ได้ได้เด้ท้อง
ก็เต้อัน
ลูกมันก็บอกแต่คือกันได้คนหนึ่ง
เซาจิ้วอันเดไปหาเฮ็ดกับเฮาหลายย่างลายก็ยังเจ็บก็หยุดบัดนี้ก็บ่ได้ไปมีแต่มันสิออก
จักเฮาน่ะบ่มีคำว่าเจ็บไปยังใกล้มือสิคลอดยังไปหาคุณจุตีอยู่
มันเป็นบางคนไง
หาเขาบ่วงสิบสองหมัดนั่น
นั่งอยู่ว่าได้มันขับท้องเลย
มันเป็นน้ำแต่ละคนเด็กน้อยนะ
ถ้าหัวเข่าลงนั่งคุด
บักกันน่ะคือกบกี่ซี่ให้ไปกันไปแถวใส่หากี่ซี่
คือแต่กี้น่ะบ่เป็นหยังอะลี
ลงมา ลงมาไม่แถวใส่อ่ะ
เฮ็ดเวียกจนเฒ่าออกเนาะพ่อแม่แต่กี้นะ
คือกบกี่ซี่เลยมาหากี่ซี่
ซุมื้อนี้มันผัด
ขา
เจ้าจะต้อง
เด็กน้อยทันสมัย
ห้องห้าวยังกี่ขา
จะต้องฟ้าเนี่ยไปได้
ท้องอีผ้าข่อยก็ไปจนเฒ่าออก
อืม
ประเทศไทยก็ไปก็ได้
ประเทศไทยไปบ่ได้จักดี
อืม
เป็นบางคนได้
ไปร้องเพลงแต่ยังน้อยๆแล้วก็ฮอดหกเดือนแล้วก็หยุดหยุดไปร้องเพลงเลยบัดนี้
เจ็ดเดือนขึ้นไปกูขามผู้ห้อง
ก็บ่ได้ไปไสเลยอยู่แต่เฮือนไปบ่ได้
สุดท้ายเบิ่งไปโต๊ะโก๊กมาเกลือ
ตีงบ่ได้เลยในท้องนะ
อืม
ตีงมันก็คัดเจ็บไปเบิด
ที่ผ้ามาขึ้นกกไม้ลูกออกมากอะหมากไปได้กกไม้
อืม
อืม
บัดอีแมวนั่นไปใช้บ่ได้
ขนาดนอนนะยามนอนนะเฮาน่ะ
อืม
ก่อนจะไปบ่ได้บ่เห็นหุ่งทางไป
พลิกมาข้างนี้ก็กอดผ้าห่มไว้
อืม
พลิกมาข้างนี้ก็กอดผ้าห่มไว้จังรับ
ท้องใหญ่
เอาผ้าห่มจิกท้องไว้
ผัวว่าเจ้าจะนอนอยู่บ่แม่นบักแคน
มันน่าแล้วก็สุดจะล่อแล้ว
เราก็ท้องเราใหญ่แล้วตอนนั้นน้อยเราก็เฮ็ดได้
โอ้ยแซ่บพักอันนี้ว่ะ
บัดนี้ท้องใหญ่แล้วมันก็เจ็บได้บัดนี้
แม่นเลย
มันอยู่พิษท่าได้ค่ะ คะแนนไปหาหมอกับหมอเพิ่นซีกให้ก็ก็เซาเจ็บนะ
น่ะจะอ่อน งามไหม
เปลี่ยนบ่ต่ำเนาะ
เขาแล่นไล่ผ้านะ
พากันไปเห็นรถบัสนั่งใกล้ๆนึงมันบันด่านฮะ
เฮ็ดได้บ้านด้านอีกแล้วบ่
อืม
ไปต่อเอกสารยากแน่
บ่ยากดอก
ก็บ่ยากดอกมันแบบ
บ่ยากดอกมาดามนะมันเฮ็ดได้ทุกอย่าง
ไปเฮ็ดเองโลดบ่เกี่ยวกับโน้นไปเฮ็ดเองมันก็อยู่ เอาแต่สำมะโนครัวไป
อืม ก็ถามเขาเขาเจ้าก็แนะนำอยู่ดอก
เขาจะบอกเอง เขาจะทำมามาเห็นยังกูขอไปเห็นได้
อืมเปิดหัวระวังกล้วยออกเดินเด้อ
เขาก็เขียนเอา
โอ้ยอยากไปแต่บางแง่เราลืม
แบบ แบบประวัติหัวใหญ่หัวหนึ่งแล้วก็ประวัติหัวน้อยแบบนี้ จักคนแค่นั้นแหละ
มันคือเห็ดไหนอีแอนหน่อย แต่ไปก็ไม่ใบดิเขาก็ถามมามายังมายังก็ เห็นใบ
แซ่บนะ
เขาจะบอกให้
แกงหน่อไม้ คืออยากแกงอยู่
เมื่อวานนี่ ไปแกงตะวันอยู่บ่
อืม
ยังพัน
แกงหน่อไม้ยัง
เฮ้ยสั่งไพ่
โอ้ยสองพัน
มาเลยสิกินผักกะแยง
เด็กเมียลงมาหาบ่แล้วของแกงอยู่เลย
อืม
มันตัวเดียวซะเดียว
ตัวในตู้นะคะบอกว่าตัว
แซ่บขนาดทานผู้ส้ม
เอาไปครับเอามาเว้ย
ก็
แซ่บเลยแล้ว
อืม
หลาย
ใส่จนเบิดนะฮะ
ขอบใจพี่น้องทุกคนที่ติดตามพี่น้อง
อืม
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
แซ่บ
แบบไร
แซ่บหลายแกงหน่อไม้จนจะเบิด